ทุกคนจ๋าตอนนี้พวกเราก็ถึงเวลาที่จะต้อง check out แล้วนะคะ ให้คุณสามีนะคะ ไป check out นะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันที่ ไทยทาวน์ข้างข้างออกไปเนี่ยค่ะ เรา check out ก็เลยเอารถออกไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะไปกินข้าวที่ไทยทาวน์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่10 โมงนะคะ นี่ กบอยากกินข้าวราดแกงของป้าอ๊อดนะคะ นี่ข้าวราดแกงร้านป้าอ๊อดเมื่อคืนเนี่ยกบมากินตำหนักไทยร้านนี้ นี่เราจะไปกิน ข้าวราดแกงป้าอ๊อดแล้วจอดรถแถวนี้ก็ได้ที่รัก นะคะ นี่ค่ะ ข้าวแกงป้าอ๊อดนะคะ ทุกคน เราก็จะไปกินข้าวแกงป้าอ๊อดเปิด10 โมงบอกว่า open แล้วเนี่ย เปิดแล้วนะคะ เราก็เข้าไปกินข้าวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านขนม ร้านบ้านขนมไทย กบอยากบอกเลยว่า ไอ อะไรนะ ขนมอะไรอะที่เราบ้าบิ่นอะเมื่อคืนที่กบซื้อไปอะคืออร่อยมาก แล้วก็ขนม ขนมอะไรอีกล่ะ ขนมอะไรอะที่เรา ทองม้วนสดนะคะ ทุกคน โอเค เราเข้าไปกินข้าวกัน เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ร้านเป็นอย่างนี้นนตุ๊ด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 นี่ อาหารคือน่ากินมากดูค่ะ เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ผัดซีอิ๊ว เกี๊ยวน้ำ ผัดขี้เมา ข้าวซอย ผัดไทยทุกคน เลือกไปเลย มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรามาอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเราก็หนูขอมีนี่ มีด้วย number 6
อืมใช่ไหม
หอยจ้อ ที่เรากินเมื่อวานไง
ก็สั่ง
สั่งเนาะอ๋อเอากลับไปกินในรถได้ไงที่ละ
อืม
นี่ อันนี้ก็น่ากิน ต้มเลือดหมู
โอเค
เอาไหม
อ่า
เย่โอเค โอเค ต้มเลือดหมู
โอเคโอเค
เย่เย่เย่
เอากินอะไรนี่
ไหนอยู่ไหนหนูมองไม่เห็น นี่ไงก็ใช่ไง มีน้ำดื่มก็มี
เออ
ชาเย็น กาแฟเย็น ชาร้อน น้ำมะพร้าว น้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย น้ำเก๊กฮวย โซดา น้ำขวด เบียร์ไวน์
เอาละกันใช่ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วง บัวลอย เฉาก๊วย รวมมิตร
เอาละกันใช่ปะ
รู้แล้ว
อืม
เดี๋ยวโดนนะที่รัก เดี๋ยวโดนเมีย เดี๋ยวโดนเจ๊สั่ง โอ้โห
You choose how spicy, no spicy, my medium.
เส้นข้างหลังนะคะมี เส้น คนกบสั่งน้ำกระเจี๊ยบมาของสามีกบก็คือกบชอบน้ำแข็งแบบนี้ สามีก็
ได้ไหม
สไปร์สไปร์ไหม เมื่อวานล่ะเซเว่นอัพเหรอ น้ำกระเจี๊ยบ
แสบเลย ง่าย
หนูชอบเปรี้ยวๆ เอาลองดื่ม
เค็ม
คน มาอีกแล้วก็ต้องกิน เมื่อวานเราก็กินไปแล้ว แต่เมื่อวานเรากินสาขาอีกสาขาหนึ่งนะคะป้าอ๊อดที่นี่มี2สาขานะคะ ทุกคน เป็นป้าอ๊อดก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ก็คือป้าอ๊อดข้าวราดแกงนะคะ แต่ข้าวราดแกงก็มีอาหารเยอะมากมายที่กบให้ดูในเมนูเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะนี่ทุกคนปลา อะไรนะปลาผัดเผ็ด โอ้ยน้ำลายไหลหิวข้าว ดูดิปลาเป็นชิ้นๆเลยทุกคน โอเคหิวข้าวแล้วกินข้าวเลยค่ะที่รัก นี่ค่ะต้ม อุ้ย ที่รักร้อนต้มเลือดหมูมาแล้วโอ้ยน่ากินมากอันนี้คือต้มเลือดหมูนะคะทุกคน ดูน่ากินมากน่ากินสุดๆน่ากินจริงๆทุกคนมาดู น่ากินทุกอย่างเลยนะคะกบสั่งอันนี้กลับบ้านด้วย มาที่รักเอามาปรุงเลยที่รัก
เอามาปรุง
เอาพริกเอาอะไรมาปรุงในนี้คนอาจย้อนแสงนิดนึงนะกินข้าวหิวข้าว ต้มเลือดหมู อร่อยมาก อ๋อสุดยอด
อ่ะลองดูน้ำจิ้มไหมจิ้มจิ้ม เดี๋ยวนะดูน้ำจิ้มให้ด้วยนะ ไม่รู้หรอก
อ๋อนี่ไงใส่ลงไข่ต้มใส่ลงไปนี่
ไม่ไปต้องดาวใส่ไป ตามใส่ไหม
มาทุกคนมากินข้าว ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะดูปลาเป็นชิ้นๆเลยทุกคน ไม่รู้แหละหิวข้าวกินข้าว เมื่อคืนนี้ ไม่อยากพูด ชวนสามีมาร้านนี้นางบอกว่าอยากลองกินร้านโน้น เป็นไงสุดยอดไหม
ของร้านนี้ปลาไว้อะไรนะ
ป้าอ้อยข้าวราดแกงป้าอ๊อดข้าวราดแกงร้านนี้เหรอ
โอ้ก็
ป้าอ๊อดก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยมาก คือเรา ต้องมานะคะทุกคนถ้าทุกคนมา LA มาทำธุระที่นี่จะต้องมาที่นี่นะคะร้าน ป้าอ๊อดข้าวราดแกงจะต้องมาเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก ต้มเลือดหมูอร่อยมาก ปลาเนี่ยก็คืออร่อยมากแต่ว่าหอยจ้อเนี่ย มันขึ้นชื่อของเขาอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วนะคะทุกคนกบมาสั่ง ก็คือหอยจ้อนี่คือไม่ควรพลาด ปลาดุกก็คือไม่ควรพลาดปลาผัดเผ็ดไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อนนะหนูอะ
อืม
เป็นไงกรอบไหม ยอด
อร่อยไหม
โหระพา ทอดกรอบ
อร่อยเสียงดังไหมชอบแบบนี้ยอดแน่นอน อืม
สามีก็บอกว่าทำแบบทำได้ไหม ทุกคน เลือดต้มเลือดหมูคืออร่อย ที่สุด
อืม
ที่สุดจริงๆ
ต้มยำน่ากินด้วย
สุดยอดอร่อยทุกอย่าง ไม่ผิดหวัง ถ้าไปร้านไหนที่กบบอกว่ากบชมไม่ขาดปากนั่นคืออร่อยแบบอร่อยอร่อยจริง แบบชมแบบไม่ขาดปาก เชื่อกบเลยว่านั่นคืออร่อย อันนี้ตับหมูนะคะเครื่องในต้มเลือดหมูก็จะเป็นเครื่องในเนาะ เป็นไงคะอร่อยไหม
ส้มตำน่ากินไหม
ส้มตำน่ากินจะสั่งอีกไหมเนี่ยดูดิ
ไม่ไหวแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก็เหลืออีก อร่อยไหม ผัดปลาดุกอร่อยไหม
อืม
สั่งหอยจ้อไปด้วยนะคะทุกคนกลับบ้าน โอเคเดี๋ยวกบจะกินก่อนนะทุกคน โอเคกบกินก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันนะคะคนกับข้าว1 2 3แล้วก็หอยจ้อกลับบ้านมีข้าวเปล่า2น้ำ2อย่างราคาแค่70ค่ะทุกคน ทุกคน82 69ทุกคนจ๋ากบออกมาจากร้านข้าวแกงป้าอ๊อดแล้วนะคะกบก็ประทับใจทุกคำกินทุกคำชมทุกคำก็คืออร่อยมาก ก็คือ คิดว่าครั้งหน้านะ next time นะคะครั้งหน้าถ้ากบมาที่นี่อีกกบจะไม่ไปกินข้าวร้านไหนอีกเลยบอกตรงๆเพราะว่าเคยเสี่ยงที่จะไปกินร้านอื่นแล้วไม่ใช่ร้านป้าอ๊อดก็คือไม่อยากจะคอมเมนต์ว่ายังไงคือรสชาติอาหารมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่กินนะคะทุกคนกบหมายถึงตัวของกบเองกบชอบรสชาติอาหารแบบนี้กบชอบรสชาติอาหารสไตล์ข้าวแกงบ้านป้าอ๊อดหรือว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านป้าอ๊อดก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็คือ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะว่าอาหารแต่ละร้านร้านไหนถูกปากไม่ถูกปากแต่สำหรับกบเนี่ยรสชาติของกบที่กบชอบก็คือร้านป้าอ๊อดนะคะ แล้วก็อยากบอกว่า ราคาอาหารคือคุ้มค่ามากนะคะ ได้เยอะราคาไม่แพง อันนี้บริการดีน่ารักเป็นกันเอง แบบ เหมือนกับเรารู้สึกว่าเรากลับบ้านเรานะคะ ทุกคนแบบว่าบรรยากาศในร้านพนักงานดีน้ำใจยิ้มคุยทักตลอดโอเคไหมเดินมาทักเดินมาถามนะคะ ว่าทุกอย่างโอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ต้องการอะไรไหม กระทั่งที่เราไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดจะเรียกนะคะ แต่ว่าเราแค่นำมองเรามองซ้ายมองขวาเวลาเรากินข้าวเราก็กินเราก็มองในร้านนู่นนี่นั่น แต่เขา สังเกตว่าลูกค้าน่ะ หันซ้ายหันขวาเหมือนเขาเอ๊ะลูกค้าต้องการอะไรหรือเปล่าเขาก็มาถามเราเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ อาหารที่กบจ่ายไปวันนี้ 80 กว่าเหรียญไม่รู้สึกว่าอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกดีอร่อย ถูกใจ โอเคค่ะ กบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ